สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เทปนี้
เทปนี้คืออะไรต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
จุดสุด
จุด สุด
ยอดยอดจริงเลยวันนี้
ใช่แล้ววันนี้เป็นการ
เย็นสบายอยู่ในสระน้ำวันนี้เราจะ
กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน
พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร
รูปแบบใหม่
โอ้โหเอกมาก ยกสามด้วย
ยก 3แล้วนะจ๊ะ
ยกสิยก
เฮ้ยหนึ่งแล้วเอ้า
ไม่ยกสาม
ไปแล้วเฮ้ย
ยกสาม
ลงไป
อยากให้ยกอ่ะ
โอเค อยากให้ผู้ชายเป็นคนยก
ก็อยาก อุ้ย แรง
อ่ะวันนี้
วันนี้ใส่ชุดว่ายน้ำสีอะไร
สีเขียวและสีดำ
รู้เปล่าว่าชุดว่ายน้ำเนี่ยบ่งบอกอารมณ์
ชุดว่ายน้ำ
ของคุณ
ชุดชั้นในด้วยไหม
อะ สีของชุดว่ายน้ำวันนี้ที่เราใส่สามารถที่จะบ่งบอกอารมณ์หรือว่าสีของชุดชั้นในหรือว่าสีคือของวันนั้นอะว่าคุณมีอารมณ์ยังไงเกี่ยวกับบนเตียง
อ่ะฮะ ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเวลาที่แบบว่าสาวๆเนี่ยนะคะหยิบชุดชั้นในขึ้นมาใส่เนี่ยบางทีเนี่ยเขาได้คิดกันบ้างหรือเปล่าว่าเอ๊ะว่าสีนี้เนี่ยมันจะสื่อถึงอะไรหรือว่าอยากจะหยิบตัวไหนก็ใส่ใส่ใส่ก็ใส่เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าไอการที่แบบหยิบตัวไหนแล้วก็ใส่เนี่ยสีแต่ละวันนี้จะออกมาเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
เริ่มแรกที่
ชมพู
สีชมพูเป็นยังไงคะ
สีชมพูเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นสาวที่เจ้าชู้อะ
จริงๆเราดูแบบว่าเป็นแบบสีหวานๆนะ
เวลาที่อยู่บน
แต่เวลาอยู่บนเตียงนี่
หยอกล้อกระเซาเย้าแย่ให้ตายใจแล้วก็ ตะครุบเหยื่อในที่สุด
แย่
อยากใส่สีชมพูวะ
เออจริงจริงแต่จริงๆแล้วเสื้อในสีชมพูนี่ไม่มีเลยนะ
อยากตะครุบ ไม่ค่อยมี
เออมีแต่สีขาวสีดำอะไรอย่างเงี้ย
สีครีมสีเนื้อ
นะคะอ่ะลองมาดูกัน
สีเหลืองค่ะสีเหลือง
สีเหลืองเนี่ยจะเป็นสีแห่งความเกรงใจค่ะนะคะแล้วก็เป็นแบบเกรงใจคู่รักนะคะแล้วก็มักจะชอบรับมากกว่ารุกด้วยเพราะแบบเขินอายไม่กล้าคุยไม่กล้าทำอะไร
ว้าว
innocent อะไรเงี้ยจ้ะ
ต่อไปนะคะสีเขียว
นี่ ค่ะ
สีเขียวเนี่ยเขาบอกว่า จะเป็นคนที่ทำตัวอโนเนะ เนี่ยอโนเนะปะ เขาบอกทำตัวอโนเนะแต่จริงๆแล้วเหมือนหมาป่า
อ๋อ
แอบอะแอบ
ทำตัวแบบใสๆ
นี่ไงสีเขียวพอดีเลย
ทำตัวแบบใสๆแต่จริงๆแล้ว
แอบแอบใสๆแบวๆไม่เป็นเลย เป็นหมาป่าค่ะตะคุบเขมือบลูกแกะ
แน่
ให้เธอเป็นลูกแกะในกำมือฉันนะคะแล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าสร้างรสชาติของเซ็กให้กับคุณเนี่ยนะคะได้อย่างสนุกสนานและก็อิ่มเอมที่สุดเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วมาดูกันสำหรับสี น้ำเงินค่ะนี่
สีน้ำเงิน
ค่ะ สีน้ำเงินนี้จะเป็นสีที่มีเซ็กซ์ที่นุ่มนวลมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นะคะมีความเข้าใจความต้องการของอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดีและสามารถทำให้มีความสุขได้ โดยที่ไม่ต้องร้องขอ
ต่อไปคือสีขาวนะคะ สีขาวก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นสีที่บริสุทธิ์
ค่ะ
จะคุยเรื่องเซ็กตรงๆไม่ได้
อืม
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าคนที่ใส่ชุดสีขาวเนี่ยนะคะ ชุดชั้นในสีเนี้ยเนี่ย จะยอม เปลือยกายก็ต่อเมื่อมีผ้าคลุมเท่านั
อืม อ๋อเป็นสีแบบขี้อายยังน้องยังสาวอยู่น้องยังไม่กล้า
้น ไม่เอา
อะไรก็ต้องมาคุมข้างหลังไว้คุมก่อนอะไรแบบนี้ใช่ไหม
บริสุทธิ์ต้องปิดไว้เพราะว่าเป็นไม่ชอบเซ็กแบบเปิดเผย
อ่าเรามาดูสีดำดีกว่า นี่สีดำแบบนี้นะคะ
เซ็กซี่มากอ่ะ
ค่ะเขาบอกสีดำคือความลึกลับน่าค้นหา
น่าค้นหา
นะคะแล้วก็เรื่องของเซ็กที่คาดเดาไม่ค่อยจะถูกด้วยแล้วก็บางทีก็จะชอบความรุนแรงนี่บางเวลาก็อยากที่จะแบบอ่อนโยน ตรงเป๊ะเลยบางทีก็ชอบแบบรุนแรงอยากจะอ้าวอ้าวอย่างเงี้ยชอบบางทีก็อยากจะอ่อนโยนแบบอ้ายอ้ายอ้ายอย่างเงี้ย
เป๊ะไหม อยากจะบอกว่าให้เขาดูแล มาลองดูสีส้มกันบ้างนะคะ สีส้มบอกว่าสำหรับคนใส่ชุดชั้นในสีนี้เนี่ย
ค่ะ อ่ะฮะ
จะมีพรสวรรค์ในเรื่องของการ
อะไร
เรารู้
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็ขั้นตอนต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ของสาวสีส้มเนี่ยจะกินเวลานานมาก เพราะว่าจะละเอียดทุกขั้นตอนรูปจากตรงนี้ไล่ไปตรงนี้
อืม โอ้
เล่นไปตรงนั้นจิ้มไปตรงนี้โอ๊ย
อืม
ฟินอะ
แล้วเสร็จแล้วก็
ครบยัง
สามารถที่จะใช้ VM Plus ค่ะช่วยในการทำให้มีความสุขบนเตียงได้เป็นอย่างดีเยี่ยมนั่นเอง
ค่ะ สุดท้ายจะใส่สีอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ยังไงก็ต้องถอด
ถูกต้องแต่ว่ามันจะบ่งบอกถึงอารมณ์ไงถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคน ชื่นชอบในเรื่องของดวงอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะก็อันนี้ก็เหมือนแบบเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะที่แบบให้ดูว่าสีที่คุณชื่นชอบนะสวมใส่ในแต่ละวันเนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไร
ค่ะ มันช่วยอะไรยังไงบ่งบอกอะไรบ้างมีอารมณ์เป็นยังไง
เออ ลองดูว่านะคะสิ่งที่เราได้พูดไปเนี้ยมันตรงกับที่เป็นจริงหรือเปล่านั่นเองค่ะนะคะบางมุมที่คุณแบบใส่ชุดสีดำชอบใส่มากเลยเวลาไปเดินที่ห้างปุ๊บเนี่ยเจอเสื้อสีดำปุ๊บชุดชั้นในสีดำปุ๊บก็จะเอาตลอดไม่
ค่ะ ชอบไหม แล้วปกติชอบกวางชอบสีอะไร
หนูไม่ชอบสีดำเพราะว่าเหมือนแบบที่บ้านเลี้ยงน้องหมาก็จะหลีกเลี่ยงสีดำก็จะแบบไม่ค่อยมีเพราะมันจะติดขนส่วนใหญ่ก็จะใส่เสื้อผ้าที่แบบมีสีขาวก็น้อยชอบสีแบบแจ่มๆชอบสีแจ่มจริงๆก็
ขาว เหมือนนิสัยว่างั้น
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตัวเองชอบสีอะไร
อันนี้ไม่ชอบเหมือนกันไม่ชอบสีดำไม่ใส่สีดำก็จะ
ค่ะ
ขาวชมพูฟ้าถ้าเป็นชุดชั้นในก็จะเป็นสีเนื้อสีคร
สีเนื้อีสีครีมแต่ว่าไม่มีบอกอะทำไมอะเดี๋ยวคราวหน้าละกันนะคะเดี๋ยวเราจะลองหาข้อมูลมาให้ดูกันแล้วกันนะคะ
ม เออ ไปหา ให้อยากรู้อะไรก็ลองส่งมาได้นะคะ
ถูกต้องค่ะแต่ว่าอย่าลืมค่ะสิ่งดีๆที่เรานำเสนอตลอดเลยนะคะกับ VM Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั่นเองค่ะที่จะทำให้คุณนั้นกระปี้กระเป๋ากระชับกระชุ่มกระชวย
VM Plus ค่ะ กระชุ่มกระชวยนะคะ ดูแลสุขภาพของคุณนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ช่วยให้คุณนี่นะคะ มีเซ็กที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะใครที่มีสุขภาพไม่ดีนะคะ
ถูกต้องค่ะ อืม
สมรรถภาพทางเพศเนี่ยเรียกว่าเสื่อมแล้วหรือหย่อนหรือกำลังจะไม่โอเคนะคะ
ค่ะ
รับประทาน
ค่ะ
VM Plus นะคะ เพื่อช่วยนะคะบำรุงสุขภาพของคุณนะคะ ทานได้ทุกวัน
จ้ะ
วันละ 1-2 เม็ดนะคะ ช่วงเช้าหรือว่าก่อนนอนก็สามารถที่จะช่วยให้คุณเนี่ยนะคะ มีสุขภาพกลับมาแข็งแรงได้ ฟิตปึงปังได้เหมือนเดิมนะคะใครที่มีอาการที่ไม่แข็งตัว
ถูกต้อง ค่ะ
นะคะ น้องเขาไม่ขันนั่นเอง
อ่าฮะ
หรือว่าหลังเร็วนะคะ
อืม
ปลุกยังไงไม่ขึ้นหลังเร็วเสร็จเร็วอีกล่มปากอ่าวอีกยังไม่ทันจะเริ่มเลยไปซะแล้วนะคะก็
ค่ะ ถูกต้อง
รีบกลับมาดูแลสุขภาพของคุณนะคะ
ใช่ค่ะ VM Plus นะคะก็ช่วยคุณได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ปลอดภัยหายห่วงนะคะเพราะว่ามีอย.ค่ะ แล้วรวมไปถึงนะคะมาตรฐานนะคะการผลิตอย่าง GMP ด้วยค่ะ
ค่ะ
สนใจก็โทรมาหาเราสิคะที่เบอร์
0843600101 ค่ะ
0843600101 นั่นเองหรือเบอร์
มีคนให้คำปรึกษาอยากสอบถามว่าตอนนี้อาการเป็นอย่างนี้รับประทานแล้วจะเป็นยังไงจะดีขึ้นไหมหรือนู่นนั่นนี่เราจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะ
ค่ะ
ใครที่มีปัญหาอะไรก็อย่าปล่อยปละละเลยค่ะ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยเรามีนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้คุณและช่วยในเรื่องของการบำรุงและดูแลแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
การันตีโดยบริษัทไทยเฮลจำกัดนั่นเองค่ะ
ไทยเฮลค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้ว
จ้า
ขอไปเล่นน้ำเย็นๆก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะพบกับเราได้ใหม่ในรายการ Joodsoodyod ยก3ค่ะ